ขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีตรังปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถที่เข้าเทียบชานชาลาทางที่ 1ขบวนต่อไปนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีตรัง ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้นะครับ หัวรถจาก Alsthom นะครับทำขบวนด่วนที่ 84 นะครับกำลังจะเข้าจอดที่ สถานีบ้านโป่งนะครับ สำหรับ ขบวนด่วนที่ 84 นะครับต้นทางตรังนะครับไปทางกรุงเทพนะครับ วันนี้ มาแบบนิ่มๆนะครับเข้าจอดที่สถานีบ้านโป่งเพื่อรับส่งผู้โดยสารนะครับ ทำขบวนโดย Alsthom นะครับ 4136 นะครับวันนี้ทำขบวน ด่วนที่ 84 นะครับ ตรังกรุงเทพนะครับ
ผู้โดยสารโปรดทราบนะครับ ที่นี่สถานีบ้านโป่งที่นี่สถานีบ้านโป่ง ท่านผู้โดยสารที่มีความประสงค์จะลงที่สถานีบ้านโป่งก่อนท่านผู้โดยสารลงจากขบวนรถโปรดดูสิ่งของและสัมภาระของท่านที่นำติดตัวมานำรถถูกต้องครบถ้วนด้วยนะครับ ขบวนรถที่จอดเทียบชานชาลาทางที่ 1ขณะนี้เป็นขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 รับส่งท่านผู้โดยสารต้นทางสถานีตรัง ปลายทางสถานีกรุงเทพครับ ท่านผู้โดยสารโปรดทราบนะครับขบวนรถด่วนขบวนที่ 84 เมื่อออกจากสถานีบ้านโป่งไปแล้วจะหยุดรับส่งท่านผู้โดยสาร สถานีนครปฐมสถานีศาลายาสถานีบางบำรุสถานีต่อไปครับ การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้รถไฟเป็นยานพาหนะในการเดินทาง และหวังว่าการเดินทางครั้งต่อไปการรถไฟคงได้บริการรับใช้ท่านอีกครับผมครับ
ผ่านไปแล้วนะครับขบวนด่วนที่ 84 นะครับผ่านจุดตัดบริเวณ ด้านเหนือของสถานีบ้านโป่งไปแล้วนะครับ ก็ฝากเพื่อนๆนะครับ กดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับ ถ้าชอบคลิป ก็อย่าลืม Subscribe สั่นกระดิ่งกันด้วยนะครับ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆหนองปลาดุกชาแนลครับ